สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาชมกับบรรยากาศที่ลลิตาคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นป่าหิมพานต์ในจินตนาการนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปชมด้านนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีหลายๆมุมนะคะ ให้ได้ถ่ายรูปนะคะ รวมถึง อ่า คลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ทุกคน จะมีทั้งละอองน้ำ แล้วก็จะมีทั้งควันด้วยนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีทั้งบ่อน้ำนะคะ แล้วก็จะมีปลาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนธารน้ำไหลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมทางนู้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าโซนนู้น นักท่องเที่ยวก็จะเยอะสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินกันไปเลยนะคะ เดินตามเข็มพรมาเลยนะคะ ทุกคน เดินตามมาเลยนู่นนะคะ โซนด้านในนะคะ ที่จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ ทีนี้จะเป็นป่าหิมพานต์ในจินตนาการจริงๆนะคะ และที่ทุกคนเห็นดอกไม้และพืชพันธุ์นานาชนิดนะคะ รวมถึงนะคะ ต้นไม้ทุกๆต้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้จริงๆนะคะ และ <coughs> ทุกอย่างดูสดชื่นไปหมดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านนี้นะคะ นี่เข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ เข้าไปดูด้านในกันเลย เดี๋ยวจะมีโซนของฝั่งปลาคราฟอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะ นะคะ ก็จะมีเป็นควันขึ้นแบบนี้เหมือนอยู่ในสปาเลยนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังมีน้ำตกด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และน้ำตกก็อยู่สูงมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นน้ำธารนะคะ ไหลลงมาแบบนี้นะคะ พอดีน้องเจเดนนะคะ มาด้วยกันนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ